สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายัง
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่ร้านส้มตำนะคะ แล้วเราจะไปถามพี่วินนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่วินสัมภาษณ์พี่วินนิดหน่อยนะคะ ว่า
ใช่แล้วค่ะ
มีพี่ FC หลายท่านมากนะคะ ที่สงสัยเข้ามาว่าที่เชียงตุงมีวินมอเตอร์ไซค์ไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากรู้นะคะว่ามีบินไปที่ไหนบ้างแบบนี้นะ <laughs> ไม่ใช่บินแบบนั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บินไปจุดไหนจุดไหนแล้วก็แบบไปทั่วไหมอะไรนี้นะคะ
ค่ะ
เรามาถามนะคะปีสังคะ
สาม
ปีสาม
ปีสามเนาะปีสามนะคะ ที่ขับบินอยู่ที่หน้าวัดเจียงจันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ใหม่อยากจะถามสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะ
ค่ะ
ว่าพี่เขาขับมอเตอร์ไซค์นี่ ขับไปตุกตีวะขับไปตุกอันตุกตีเนาะ
อ๋อไปทุกที่
ตีไหนก็ไปเนาะไกลก็ไปจำ
ไปไป
จำไปอ๋อ
ก็ไปเนาะ ไปทุกที่นะคะ ไม่ว่าไกลไม่ว่าอะไรก็ไปนะคะ ถ้าอย่างเช่นไปกะเต่านี้คิด
5,000 5,000 จัด
5,000 จัด
5,000จัดโอ
ที่ 5,000จัดนะคะ5,000 จัดถ้าอย่างเช่นน้องหอมหนุ่มนี่น่าจะไป4,000จัด
้ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะหน่อยไข่
เนาะแต่ว่าช่วงนี้เขามีขับมอเตอร์ไซค์กันเยอะแยะก็มีคนนั่งไปอยู่ไหมคะมีคน
ค่ะ
มี
นั่งไปอยู่เนาะ
มี
มีเนาะ
มีอยู่อ่ะอ๋อ
มี มีอยู่
มีอยู่นานๆเนาะเพราะ
นานๆที
ว่าช่วงนี้เขาปิดด่านนะก็เลยไม่มีการออกรถไม่มีอะไรนะคะ
ค่ะ
ก็เลย
ใช่แล้วค่ะ
นานๆแต่ว่าถ้าช่วงที่เขาเปิดด่านมานี่คือ มีคนเข้าออกไปมาอย่างนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมีคนเยอะนะคะ อย่างเช่นอยู่ใกล้ๆถ้ารถอะไรนะสุยการ
ค่ะ
ไอ้สุยการนี่เปิดค่ายไกวะ
ยัง เขาทำใหม่ทำใหม่
ยังอะ อ๋อทำไมนะคะ
อ๋อทำไมนี่นี่นี่ทางไปสุญญากาศนะ
ทำใหม่
สุยการรถค่ารถสุยการ
ไปทางนี้ ไปทางนี้นะ
ค่ะ ไปทางนี้เลยก็คือเป็นท่ารถสุยการนั่นเองเนาะตอนนี้เขาจะทำอะไรนะสร้างโรงแรมอะ
สร้างโรงแรมก็สร้างแล้วก็จะสร้างไอ้ไปตะกี้เหล็ก
ไปท่า
แล้ว
อ๋อ
ขี้เหล็ก
ก็ตองจี
ตองจี
โอ้ตองจี อ๋อจะไปหลายที่เลยเนาะโอ้ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่นะคะ
โอ้ ใช่แล้วค่ะ
ปรับปรุงอยู่แล้วเราจะถามว่า อะไรนะ อย่างเช่น เสื้อบินนี้คือเช่าเขาไหมหรือว่าซื้อเองง่ายอะ
ซื้อเอง
ซื้อเองอ๋อ
ซื้อเองไม่ได้เช่า
อ๋อซื้อเองนะคะ
ซื้อเอง 50,000จาร์ดซื้อมา
50,000จ
50,000
50,000จาร์ด
าด
จาร์ดโอ้ถือว่าไม่แพงนะคะเนาะ
ค่ะ
50,000จาร์ดนะคะ เสื้อนี้ต้องไปตัดเอง เย็บเอง
ใช่แล้วค่ะ
หมายถึงว่าจ้างเขาเนาะจ้างเขาเย็บตัดเองประมาณ50,000จาร์ดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็ เยี่ยมมากที่นี่จะมีอะไรนะ มีบินไปหลาย ๆ ที่เหมือนกัน อย่างเช่นไป
ใช่แล้วค่ะ
ไกลๆก็ไปวะ
กระเต่า กระเต่าแล้วก็
ไป
ละหมวย
ไปเหมย
ลอยหมวยอู้ไปถึงลอยหมวย
อืม
โอ
ละหม้วยแล้วก็ท่าขี้เหล็ก
โอ
โอ้
้
ท่าขี้เหล็กก็ไป
แล้วก็ตองจีไป
ไปอยู่อะถ้าคิดเด็กก็อ๋อ
ท่าขี้เหล็กก็ไปตองจีก็ไป
โอ้ตอนจีก็ไป
อ๋อ ไม่ถึงขับรถไปอะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงตองจี้
อ๋อ
ไปถึงตรงจี
อู้ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
เอาค่า
มีคนไปเหรอ
เออค่าอันประมาณหือ
ไป ถ้าตรงจีเนี่ยจะมีอยู่70,000หรือ80,000นี่
อ๋อ
7 ถึง 8 หมื่นไปไกลมาก
ตรงซีเลยนะคะ
ใช่นะคะไปคือแบบ
ไปถึงตรงจี
คือ <laughs> ตกใจมากเลยว่าอุ้ยทำไมคิดว่าเอารถไปไม่ใช่นะคิดนั่งมอไซค์ไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไปไกลมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆไปถึงตงจีคือตกใจมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าบินก็ประมาณ7-8 หมื่น ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ไปนี่กี่วันฮะ
ไปแค่วันเดียว
ไปวันเร็ว
ไปแค่วันเดียว
วันเดียวถึง
วันเร็วถึงจากนวลปุ่น
วันเดียวก็ถึงแล้ว
วันเดียวไม่ได้นอน
โอ้กลับ
ไม่
ไม่นอน
ตีกลับ
ได้นอน
นะไปก็กลับนะ
เลย
ไปตอนเช้าถ้าเวลาตี 5อย่างเงี้ยออกแล้วออกเดินทางแล้ว
อ๋อ
โอ้พี่ก็พูดไทยได้ด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะเก่งมากเล
เก่งมากเลยนะคะแสดงว่ามีคนไทยมาเยอะอะ
ย
มีคนไทยมาเยอะมาตรงนี้มาที่สุสานเจ้าฟ้า
เนี่ยนะ อ๋อมาเที่ยว
อ๋อนี
สุสานเจ้าฟ้า
แล้วก็
่
เชียงตุง
โอ้สุสานเจ้าฟ้าเชียงตุงนะคะแล้วก็มากิน
นี่
อันนี้นะคะมากินส้มตำที่ข้างหน้านี้เลยนะคะคือแบบโอ้พี่เขาพูดไทยได้เก่งเลยนะคะก็เราสื่อสารกันรู้เรื่องนะไม่ว่าจะมีพี่น้องชาวไทยนะคะมาเที่ยวเชียงตุงเลยไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะสื่อสารกันไม่ได้นะคะสื่อสารกันได้แน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เก่งมา ก ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกลัวหลงทางด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะพี่เขาก็ ใจดีมากที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ นี่นะคะก็หมายจะถามพี่เขานิดนึงเวลาจะไปไหนก็ติดต่อได้เปิ่นมีคิวว่าเป็นแบ่งคิวกันก่อน
ก็ที่ไหนมีก็ที่ไหนนะมีไปทางคอย
อ๋อ
ไปทางคอยเนาะอ๋อ
อ๋อ
ไปก็คือแบบว่ารอที่นี่
คนเร็ว
คนเดียวนะคะก็ไม่มีคิวตามคิวแบบคนนี้ต้องไปก่อนคนนี้ต้องไปก่อนไม่มีคิวนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เสียค่าขวัญเขาเรียกว่าอะไรนะเสียกับขวัญนี่มันก็
เดือนละ500 จาร์ด
เดือนหนึ่ง 500 จาร์ดเองนะคะค่าขวัญก็คือค่าลงทะเบียนนะเนาะ
อ๋อลาร้อยจาร์ดโอ้
ครับ
ค่าลงทะเบียนค่าอะไรต่างๆนะคะโอเคเยี่ยมมากเลยวันนี้เนาะไปลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ถ้าจะไปนะติดต่อพี่เขาได้เลยเนี่ยเบอร์โทรอะไรนะ
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เบอร์โทร
09263
263
09263
7123
7123
7123
21
21
21พี่สามใช่ไหมคะ
3
พี่สามนะคะพี่สามก็ติดต่อพี่เขาได้จะไปที่ไหนก็ไปได้นะไม่ว่าจะเป็นท่าขี้เหล็ก
แล้วก็ตรงจี
ตรงจ
ตองีจี
ลอยเหม
ที่ไหนก็ไป
ดอยเหมย
ยใช่แล้วค่ะที่ไกลๆ
ได้หมดเลยนะคะพี่เขาไม่ได้
เมืองลา
เมืองลาเมืองลาโอ
แบบ เมืองลาด้วย โอ้
้
ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
เมืองลา
เมืองลา
น่าสนุกเนาะลุ้นๆไปด้วยอย่างนี้
โอ้ใช่นั่งมอเตอร์ไซค์ไปลุยไปเต็มที่เลยเนาะถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวจะไปก็เนี่ย
ค่ะ
<laughs> เหมาพี่ก็ไปเลย
ได้เลย
ประมาณนี้เนาะข้อมูลนะคะพี่ๆหลายท่านแบบสงสัยมามากเลยว่าทำไมมีบินมอเตอร์ไซค์ไหมทำไมมอเตอร์ไซค์ยังเยอะเนาะเพราะว่าในคนในเมืองอ่ะเขาจะนั่งมอเตอร์ไซค์ส่วนมากเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วจะมีนั่งวินไปบ้างไหมแบบนี้นะที่จริงมีนะคะมีนั่งวินสมมุติว่าเขามาท่ารถเนี่ยเขาจะกลับบ้านไม่มีลูกหลานมารับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พี่ก็จะ ไปส่งแบบนี้นะคะก็ตามราคาที่ไกลหรือใกล้ก็ตามราคาที่พี่เขาบอกนะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ไปเลยค่ะโอเคนะคะสำหรับที่นี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีค่
ดีค่ ยังไม่ได้สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปไปเลยปิดคลิปไปเลย
ในคลิป ค่ะก็สำหรับที่นี่ก็จะลาไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ